มันบ่แม่นเลขพ่อสิเข้าบ่คือโพดคือโพแท้
คิดว่าใกล้สิฮอดแล้วพ่อแล่นไวๆใกล้สิฮอดแล้ว ดึงพ่อกลับเข้ามาปั๊บ เอาปืนยิงใส่หัวแตกซะ เอาไปนี่เอาไปนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชค คุณพ่อคุณแม่ อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่า
จ้า
ได้ยินเสียงจังซี่ เห็นหน้าจังซี่หูดังปึงปึงจังซี่บ่แม่นไผแน่นอน มีแต่บุญนำโชค นะครับผม
มีผู้เดียวในโลก
ผู้เดียวในโลก ผู้เดียวในปัตตภี
อ่า
เอาคลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่
จ้า
ข่าวดีคักดีแน่เนาะหลังจากมื้อเช้านี่บุญนำโชคได้สัมภาษณ์คุณแม่ของบุญนำโชคไปเนาะ
จ้า
ว่าเรา บ่สบายนะ
จ้า
บัดนี้ เราฝันมือที่แบบว่า
อืม
บ่สบายแห้งแล้วบ่ไหว คือจังสิบ่ไหวแล้วยังสินะบัดนี้เราฝันดีเนาะ
อืม จ้า
บุญนำโชคกับมักน้ำอยู่ สำหรับเลขความฝันของเซียนม่วน
จ้า
นะครับ หรือว่าคุณแม่ของบุญนำโชคนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ก็ได้มีโอกาส ลงไปหน้า
อืม
ได้ขี่รถลงไปหน้า สดสดร้อนๆนี่ล่ะ
เออ
หกก็ได้มานั่งพักนี่เปิดแอร์เปิดหยัง ให้เย็นๆให้เหงื่อเศร้าออกจากหน่อย
จ้า
นะครับ ไปถามพ่อเถียงนาเฮี้ยนว่าฝันไป
อืม
นะครับ สำหรับเลขงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เนาะ
จ้า
พ่อก็บอกว่าฝันแล้ว
โอ้
นะครับ เดี๋ยวจังใดสีว่าให้ฟัง
ย
ฝากกดแชร์ให้ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ละ4แชร์5แชร์6แชร์ แฮงแชร์หลายแฮงดี
จ้า
ความหมายนะพอแชร์ออกไปหลายแม่นบ่ซ้ำได้เฮ็ดบุญ
จ้า
ฟังความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนปับ ได้เลขตัวนี้
อ่า
พากันไปซื้อบัดนี้ ไปซื้อแล้วพากันถือกบัดนี้
จ้า
ได้บุญ
แมนจ้า
ซ้ำว่าแชร์บุญกันออกไป นะครับผมเอาอย่าลืมแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่ กดแชร์กันออกไป เอา เว่าถึงสำหรับความฝันพ่อเถียงนาเฮี้ยนเนาะ
จ้า จ้า
งวดที่ผ่านมางวดวันที่1เนี่ย พ่อบอกว่าความฝันมันบ่ชัดเจน
จ้า
ความฝันมันบ่ชัดเจนพ่อเลยบ่ได้ให้มา
แมนจ้า
แต่งวดก่อน ที่ว่า พ่อฝันอิหยังก็ได้ขึ้นแท็กซี่ทองคำนะ
แมน
เลขออก44นะ
โอ้ย
เสียบอว่ามี FC ฟังความฝันพ่อแล้วนะ บ่ได้ไปตี
เลขมิเตอร์
เลขมิเตอร์ ไปฟังว่าแท็กซี่ทองคำว่าสั่น
อ่ะแล้ว
แท็กซี่ว่าสั่น
แล้วจังไดบัดนี้
แท็กซี่ซื้อซีนแล้ว
โอ้
ซื้อซีซีนแล้ว
ถือจ้อยบัดนี้ โอ้
เงือดหลาย
ยเงืดอีหลี
เป็นน้ำดวงเพิ่นน้ำ
จ้า
นะครับเป็นน้ำดวง FC ที่ฟังเนาะฟังความฝันของพ่อแล้วดวงเพิ่นก็ดี
จ้าจ้า
คุณพ่อคุณแม่เพิ่นดวงดีปั๊บเพิ่นก็ซื้อถือ
อ่า
ซื้อซีซีสำหรับงวดก่อนพุ่นเนาะ
16 ตุลาเนาะจ้า
เว้าเก่าก็คือเก่านั่นล่ะ
จ้าจ้าเว้าสู่ฟัง
เว้าอันเรื่องใหม่นี่เอา
อ่า
สำหรับความฝันของพ่อ อ้าวพร้อมกันไปนี่ พร้อมกันไปนี่พร้อมที่สิฟังไป กดแชร์ให้ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดแชร์ก่อนบุญนำโชคอุตส่าห์ย่างตากแดดตากหยังไปเฮียย่อย
จ้า
สะสะอยู่
บุ้
หกก็เปิดแอร์เฮียหกก็แห้งนี่
ย อ่า
เฮ็ดเพื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ฝนน่ะ
บุญนำโชคก็ขอนะครับขอความกรุณากดแชร์ให้ลูกหน่อยเด้อให้ลูกบุญนำโชคให้ลูกเจี้ยนซองเนี่ย
จ้า
สิได้มีค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าน้ำวงน้ำหวาน
อ่า
แก้เมียแก้หยังไปสันดิ
จ้า
เอ้าเว้าหลายกับใหญ่ห้างคุณพ่อคุณแม่สำหรับความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ฟังดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ฟังดีๆดุเดือดอีหลี
จ้า
นะครับ
อืม
พ่อฝันว่า ไอ้ จังใดล่ะสิว่าจังใดล่ะ
เอา
เดี๋ยวเด้อ พ่อบอกว่า เป็นความรู้สึกคือจังว่าเป็นเจ้านายเก่า
โอ้
ไปเจอเจ้านายเก่ากับลูกเพิ่นว่าสั่น
จ้า
เสร็จแล้วเจ้านายเก่ากับลูกเพิ่นนี่มีเรื่องมีปัญหาว่าสั่น
อืม
ก็พากัน อีกแล้วดิ อีก
อีหยังอีก
ความหมายน่ะยิ่งกันอีกแล้ว
อ้าว
แปลกคือกันเดี๋ยวขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
จ้า
แปลกคือกันว่า พ่อฝันยามใดแปลกฝันเห็นตาปืน
เอ
ฝันเห็นตาได้ยิ่ง
อ จ้า
เลยถามพ่อไปด้วยความสนิทกันคุณพ่อคุณแม่ด้วยความสนิทกันพ่อ
จ้า
ตาศาสตร์ปางก้อนพ่อเป็นนักรบบอกว่าท่าน อันนี้ถามด้วยบ่แม่นว่าไปก้าวเล่าอีหยังเด้อคุณพ่อคุณแม่สนิทกัน
จ้า จ้าจ้า
นะครับ ศาสตร์ปางก้อนพ่อเป็นนักรบบอกคือฝันเห็นแต่ปืนแต่ฝันเห็นแต่ได้ยิงได้หยัง
อ๋อ
จักแปลกดีคือกันว่าท่านพ่อว่า
จ้า
เอ้าย้อนกลับเข้ามาเนาะ ถึงใจแล้วก็เบิ่งนึง
ถึงกับ คือจังมีเรื่องมีเล่าวกัน
มีเรื่องมีเล่ากันนะครับเจ้านายกับลูกเจ้านายมีเรื่องมีเล่ากัน
จ้า
ยิ่งกันบัดนี้พอยิ่งกันแล้ว พอเถียงนาเฮี้ยนเนี่ยเพิ่นเห็นว่าเจ้านายเพิ่นเนี่ยกับลูกเจ้านายเนี่ยสู้บ่ไหว
อืม
เพิ่นเลยดึงปืนขึ้นมาจากแอวเนี่ย มายิงต่อสู่ซอย
จ้า
ยิงต่อสู่ซอยพอเถียงนาเฮี้ยนนี่ยิงไอ้ ไฟตรงข้ามน่ะ
จ้าจ้า
ล่มทวนล่มทวนเลย
อืม
ยิงล่มทวนล่มทวนเขาสู้บ่ไหวเขาถอยไปแล้วดิ
จ้า
พักเดียวเท่านั้น เขาตามหมู่ตามพวกมาว่าสั่นพ่อว่า
อืม
เขาตามหมู่ตามพวกมาบัดนี้เขามาหลาย อาวุธครบมือคือกัน แต่แปลกเขามาไล่ยิงพ่อผู้เดียว
โอ้
เขามาไล่ยิงพ่อผู้เดียวพ่อก็ถือปืนแล่นอ้อมสนามบักใหญ่ว่าซั่น
จ้าจ้า
เขาก็เอื้อนว่าพ่อเถียงนาเฮี้ยนมาพี่มาพี่ มาพี่มาทางพี่เด้อว่าซั่น
อืม
หลบมาทางพี่หมายถึงว่าฟังเจ้านายน่ะ
จ้าจ้า
เชียร์ให้พ่อฟ้าวแล่นหนีฟ้าวหลบมาทางพี่พ่อก็แล่นพ่อบอกว่าพ่อแล่นอ้อมแล่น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 ไปเสร็จปั๊บ จังหวะที่แล่นวนกลับขึ้นมาหาเจ้านายเนี่ย คนเขาบอกว่า ใกล้สิฮอดแล้วพ่อแล่นไวๆใกล้สิฮอดแล้ว
อ่า
หมายถึงว่าฟังนั่นน่ะกำลังสิใกล้สิฮอดโตพ่อสิยิงพ่อนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
บัดนี้ ลูกเจ้านายที่พ่อซอยไว้นั่นล่ะที่ซอยยิงได้ดึงโตพ่อเนาะดึงโตพ่อหลบเข้ามาในข้างกำแพง
จ้า
คล้ายๆเป็นมุมข้างกำแพงว่าซั่นบอกว่า ดึงพ่อกลับเข้ามาปั๊บ บักฟังตรงข้ามแล่นมาพอดีแล่นมาพอดีปั๊บเพิ่นก็ดึงอีกดึงบักตรงข้ามอีกเอาปืนยิงใส่หัวว่าซั่นเอาปืนยิงใส่หัวแตกซะมุมนี่
อืม
พ่อเถียงนาเฮี้ยนบอกว่ามุมนี่หลุดออกไปเป็นแถบเลย
อืม
เลือดนะซะเต็มโตพ่อเลย ทั้งเศษเนื้อเศษหนังนะ
หมายถึงว่า พ่อ ลูกของเจ้านายเพิ่นนี่ดึงพ่อลบแล้ว
แมน
บัดนี้มีฝั่งตรงข้ามแล่นตามพ่อมานี่
แมน
ลูกเจ้านายก็เลยจับ
จับข้อเสือจับหยังดึงนะ
จับฝั่งตรงข้ามน่ะจับมาหันมาแล้วก็ยิงหัว
แมนจับจังสี่แล้วยิงเลยปั้ง
โอ
บาดนี้นะ
้
เศษหัวส่วนหนึ่งนะเศษเนื้อเศษหัวเศษเลือดนะกระเด็นเต็มตัวพ่อเลย
โอ้บังเอิญว่าพ่ออยู่ทางหลังอันคนที่ถือยิงหันพอดีบ่
จังหวะเวียงนั่นเด้พ่อว่าจังหวะเวียง แลนมาจังหวะเวียงมันบ่ลูกเจ้านายลูกเจ้านายพ่อเวียงพ่อมาปั๊บพ่อเวียงปั๊บพ่อก็หมุนตัวพลิก
อ่า จ้า
ไอ้ฟังตรงข้ามแลนมาปั๊บเวียงมาปั๊บจังซี่
โอ้เพิ่นก็เวียงคือกันเออ
ประมาณนี้ล่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือ พอฝั่งตรงข้ามถือยิงปุ๊บบัดนี้เศษเนื้อเศษเลือดนี่กระเด็นเต็มพ่อเลยว่าเถอะ
แมนพ่อบอกว่ายิ่งเข้าช่วงนี่ละช่วงหน่วยตาช่วงเนี่ยเศษหัวเศษกะโหลกเศษเนื้อนี่เต็มโตพ่อเลย
อ้าวบ่แม่นเลขพ่อสิเข้าบ่คือโพดคือโพแท้
คิด ว่าแดงจึงคืงเลย
บู๊ย
คุณพ่อคุณแม่ พ่อจริงๆแล้วปกติเนี่ย พ่อบอกว่าคันฝันเห็นปืนได้ยิงปืนยังสิ พ่อบ่คิดว่าสิตีเป็น8ดิ
เป็นจังใด
พ่อเพิ่นสิตีเป็นแบบว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ว่าเลขสิเข้าแล้วโอ้
แต่เทื่อนี่พ่อบอกว่าพ่อว่ามี8
อื
พ่อว่ามี8บุญนำโชคเลยบอกว่า
ม
อ้าวพ่อ เป็นหยังคือไปคือเสี่ยบีแท้
อืม
เสี่ยบีได้ล่ะลูกว่าซั่น ความหมายพ่อเพิ่นบ่เบิ่งโซเชียลอะนะ
เพิ่นบ่ได้เล่นโซเชียลเลยนะคะ
แม่นเพิ่นบ่ได้เบิ่ง YouTube เพิ่นบ่ได้เบิ่งหยัง
จ้าจ้า
นั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ เอ้าเลขเสี่ยบีทางใดล่ะเสี่ยบีเพิ่นก็ให้8บ่ว่าซั่น
อ๋อ
แม่นล่ะเนาะพ่อคนคอมเมนต์เต็มอยู่คุณพ่อคุณแม่ FC คอมเมนต์เต็มอยู่แล้วบัดนี้มาเข้ากับความฝันพ่อจังซี่ถ้าบุญนำโชคเว้าไปจังซี่เพิ่นสิบ่ทื่นเอาบ่พ่อว่าซั่น
โอ้ที่จริงแล้วนะถ้าพ่อฝันเห็นปืนพ่อสิบ่ตีเป็นแปดสิตีเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่งวดนี้หรือว่าที่จริงแล้วพ่อน่ะมักแปดอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ที่แรก
แม่น แม่น คือพ่อบอกว่าเพิ่นบ่ได้มักแปดในใจดอก
อืม
คือเพิ่นมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความฝัน มันเกินจริง
อื
มันเหมือนในหนังมันเหมือนนี่ว่าซั่นมันเกินจริง
ม จ้า
พ่อเลยว่า คือ8นี่มาล่ะ
โอ
8นี่มาล่ะ
้
โดยที่บ่ได้ไปนัดหมายคือพ่อนี่โดยส่วนตัวพ่อเพิ่นบ่รู้จัก เสี่ยBพันล้านดิคุณพ่อคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
นั่นล่ะ
บังเอิญความฝันพ่อกะจิตีเป็นอื่นบ่ได้เนอกก็เห็นแต่ปืนผู้นั้นก็หยิบปืนยิงกันปังปังปังพ่อก็ได้หยิบยิงคือกัน
แม่น
แถมยังแบบโอ้ ข้าสิตีเป็นตัวอื่นกับบ่เห็นโตที่สิตีแล้วก็คือตีใส่แปดอย่างเดียว
ตีใส่8อย่างเดียว
โอ
แต่บาด้นี้ มาจับใจความเบิ่งนี่ยิ่งเข้าไปนี่ยิ่งถือหัวแม่นบ่
จ้าจ้า
ยิ่งถือเครื่องหัวเครื่องหน่วยตาเครื่องหยังนี่
อ่า
สิเป็นไปได้บ่ว่ามันสิเป็น8580ไปจังซี่
โอ้หัวเนาะหัวเป็นห้าเป็นห้าเป็นหกได้บ่เธอ
หัวเป็น5เป็น6 แล้ว
อ่า
ผู้ชายที่แล่นตามพ่อมาเด้
จ้าจ้า
แม่นบ่ล่ะ
ก็เป็นห้า
ผู้ชายนำหาเด้
อ๋อ คือในสถานการณ์นั้น มีแต่ผู้ชายอยู่แล้วแม่นว่าเพราะว่าไล่ยิงกันเนาะ
ถูกต้อง
โอ
ผู้ชายทั้งหม้ดเลยพ่อบอกผู้ชายทั้งหมดเลยแล้วคือ ต่างฝ่ายต่างพวกเยอะ ต่างฝ่ายต่างพวกเยอะตอนแรกพวกพ่อเยอะก็ไล่ยิงเขา
อ๋อ จ้า
บาดนี้พวกเขามาหลายพ่อก็แล่นหนี
อืม
เขาก็รถบ่ไปยิงเจ้านายบ่ไปยิงลูกเขาดิไปไล่ยิงแต่พ่อ
อื
พ่อเลยแล่นหนีนั่นล่ะ
ม
พอแล่นหนีปั๊บแล่นวนวนวนไปมาเจอลูกเจ้านายคือเก่าเพิ่นเลยซอยไว้ดึงซอยไว้
จ้าจ้า
คือต่างคนต่างช่วยกันกลับมันไหม
โอ้ โอ้แต่หนูจับใจความได้นี่หนูจับใจความตรงอันนั้นดิ ตรงที่เลือดสาดใส่พ่อนะ
นี่ละ
ทั้งเนื้อทั้งเลือดนี่กระเด็นใส่โตพ่อนี่มันเป็นจังใดมันคือคักคือแน่แท้สะดิ
ตะเกานี่คันในลักษณะนี่เนาะ
จ้า
มันแมนแล้วดิ
อ
มันแมืนแล้ว
ม
จังใดกา ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ บุญนำโชคเอาความฝันพ่อมา เว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงนี่
จ้าจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่
แม่นจ้า
เนาะ อยู่ที่ FC เนาะว่ามักนำบ่ สิตีเป็นจังใด
จ้า
ตะเกานี่ความฝันพ่อนี่บุญนำโชคว่าบ่น่าพลาดนะ
แม่น
ความฝันเพิ่นบ่น่าพลาด
จ้า
หลายท่านหลายคนก็รู้จักดีรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของพ่อเถียงนาเฮี้ยนดี
จ้า
นะครับผม เอาเป็นว่างวดนี้เธอเตรียมเงินไว้ฉัน <laughs> ฉันมักนำแล้วล่ะ 8 นี่
เสียฉันโดดซักบ่
เอาเป็นว่าวิ่งนำเพิ่นไปก่อน วิ่งนำเพิ่นของเสี่ยบีแม่นบ่
จ้าจ้า
เสี่ยบีให้ 8 มา แล้วพ่อมาฝันจังซี่ พ่อมาฝันจังซี่ มัน เอาง่ายๆว่าสองคนเนี่ย
จ้า
เสี่ยบีกับพ่อเถียงนาเฮี้ยนนี่
จ้า
เอาแต่สองผู้นี้ล่ะ
แฮงมันตรงกันซ้ำติบัดนี้
แม่น มาตรงกันนี่
โอ้ย
จังคัก
อ่ะ
อีหลี งวดนี้สิให้ทั้งเซียนซองนี่ วิ่งบนล่างให้ก่อนเลย
จ้าจ้า
วิ่ง 8 บนล่างให้บุญนำโชคก่อน
จัดไป
อัดเต็มที่ละไป
จ้า
บน 200 ล่าง 200
<laughs> เท่านี้ล่ะเต็มที่แล้วเท่านี้
เต็มที่ หลายแล้วดิสำหรับบุญนำโชคนะ
โอ้ย เอ้า เต็มที่แต่ละคนบ่คือกัน
แม่น
เนาะ ถืกเท่าใดก็ดี ว่าแต่ถืก ว่าแต่ให้หัวใจได้กระชุ่มกระชวยเนาะ
แม่น
เออ
อ่ะ นั่นละ คุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้ก็ 13 14 นาทีแล้ว
จ้า
เนาะ ก็ลองเบิ่งนะครับ คันไผฟังบ่ทันก็ย้อนฟังนะครับ เลื่อนได้ เลื่อนไปเลื่อนมาฟังได้
จ้า
นะครับ ว่าแต่อย่าข้ามโฆษณาเด้อ คุณพ่อคุณแม่ฝากเบิ่งโฆษณาให้บุญนำโชคนำแน่นะครับ
จ้า
จะได้มีกำลังใจเฮ็ดงานเนาะ ฝากกดแชร์กันหลายๆ นะครับ คือเก่าสิได้มีกำลังใจนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
สิได้มี เขาเอิ้นว่าจั่งใด มีเหี่ยวมีแฮงเนาะ ไปหาเลขหาเบอร์มาให้คุณพ่อคุณแม่
จ้า
สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังแล้ว คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวสิออกไปหาคลิปต่อ
จ้า จ้า
เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ